สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างไทยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามา ดูอาการของ เวฟร้อยสิบไอครับผม อันนี้ กำลังอัดมีครับ สตาร์ทกำลังอัดมีครับ แต่ไม่ติดครับผม อันนี้ก็ ถอดหัวฉีดออกมาดูครับ มาดูว่า
มันใส่
หัวฉีดฉีดหรือเปล่าครับ หัวฉีดก็ฉีดนะครับ
เติมสองร้อย เจ็ดสิบหกหกสิบเจ็ดบาท
ฉีดออกมาครับ แต่ว่าไม่ติดครับ คราวนี้ ก็จะ
ไม่แพงที่กินเงินเท่าไรล่ะ
ลองดูครับว่ามันรถ
ก็เติมสองร้อย
รถมันติดหรือเปล่า แล้วก็หยอดน้ำมันเข้าไปในรูหัวฉีดครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูครับ อ่าติดครับ ติดแต่ว่า แป๊บเดียวครับผมแสดงว่าเครื่องยนต์ติดอยู่ครับลองใหม่ครับลองอีกทีหนึ่งด้วยการ หยอดเข้าไปครับ หยอดน้ำมันเข้าไปแล้วก็ใส่หัวฉีดเข้าไปด้วยครับ ใส่หัวฉีดเข้าไปด้วยแล้วก็สตาร์ทครับผม มาดูว่ามันจะสตาร์ท อยู่ได้อยู่หรือเปล่าครับจะเบาได้ไหมครับ ติดครับแต่ว่าบิดไม่ได้ครับ อาการนี้ ก็ น่าจะเกิดจากน้ำมันครับผมน้ำมันก็มีอะไรบ้างครับ น้ำมันก็มีปั๊มติ๊กครับ แล้วก็หัวฉีดครับผมเพราะว่า หัวฉีดอาจจะทำงาน อาจจะเสียครับผมเพราะว่ามันมันไม่ติดครับ แต่ถ้าหยอดน้ำมันเข้าไปโดยตรงมันติดครับ หัวฉีดอาจจะเสียหรือว่าปั๊มติ๊กอาจจะไม่มีแรงดันครับผมเพราะว่ามันสตาร์ทไม่ติดเลยครับตอนนี้ เมื่อกี้ยังติดอยู่เลยครับ ไม่ติดครับ แล้วเราก็เอาใหม่ครับดูอีกทีนึงครับ หยอดน้ำมันลงไปครับ
แล้วก็อยู่กันให้ดูตัว
แล้วก็ ใส่หัวฉีดเข้าไปครับ แล้วก็สตาร์ทครับ ติดครับผมแต่ไม่อยู่ครับบิดไม่ได้ครับผม ผมก็ไปว่าอาการนี้เป็นที่ น้ำมันแน่นอนครับน้ำมันก็คือ หนึ่ง ปั๊มติ๊กสอง หัวฉีดครับผมมีปัญหาแน่นอนครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งครับผม ก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่ารถคันนี้ สรุปแล้วสุดท้ายเป็นที่อะไรครับผมอะไรเสียกันแน่ครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ